สวัสดีแขกมีเกียรติแขกผู้มีแขกทุกคนเลยนะครับผมอยู่ในรายการวรกชนอยการสววินแล้วก็ channel วันนี้นะครับผมจะมาเป็นช่างกลลาบูบูนะครับน้องๆก็ในวันนี้นะครับเหมือนทุกๆ part สำหรับ 4King กันเลยเราจะไปตีสถาบันอื่นนะครับเพื่ออะไรอีก part นี้อาจจะเป็น part สุดท้ายสำหรับ 4King แล้วนะครับส่วนใครมีเกมอะไรเจ๋งๆอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมด้วยข้างล่างนี้นะครับว่าอยากให้ไปเล่นเกมอะไรเนี่ยถ้าแบบว่ามีคนเยอะขนาดนี้เนี่ยเล่นเกมอะไรดีไงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับเอาละความสนุกในคลิปนี้จะเป็นยังไงถ้าพร้อมดูกันแล้วนะครับผมก็ let's go
เราบูบู สู้
มารุชอบคิดถึง Robux คิดถึงมารุนะครับ บอกมาจาก winrocker ด้วยนะโย่ทุกคนชาวเด็กอาชีวะทั้งหลาย เราถึงคราวแล้ว ที่เราจะต้องไปเล่นพวกมันให้หมดเพื่อเราที่จะยืนหนึ่งในสายอาชีพนี้ทุกคน
ว้าว
และทุกคนมีอาวุธกันหรือยังครับ
มีครับมีแล้วครับ
หยิบอาวุธของท่านออกมา เราจะไปหวดพวกมันให้หมดพร้อมหรือเปล่า
พร้อม
พร้อมพร้อมพร้อม
ถ้าพร้อมแล้วก็ไป
แล้ว
โอ้ยแก๊งเลโก้ไอ้น้อง โอ้ย มันกำลังหาอะไรกินอยู่เฮ้ยเฮ้ยมีแก๊งกำลังไล่กันอยู่หน้าสถานีตำรวจหน้าสถานีตำรวจ
ชื่อประชาชื่น
เตรียมบวกเตรียมบวกน้องเตรียมบวก
ไปเลยนี่แฟมิลี่
มีเรื่องหมดมีเรื่องหมดโอ้โหคนแก๊งน้องกิโนมาไวๆจ้ะอันนี้เราเข้าได้ไหมเนี่ย
เข้าแล้วระเบิดนะเว้ยเข้าตาย
เฮ้ยรถแดงรถแดงรถแดง
เอาไอ้ต้นน้ำเอาไอ้ต้นน้ำก่อน เอาไอ้ต้นน้ำเลยเอาไอ้
โอ้โห โอเค พี่อยากไปเข้าไปในบ้านสารวัตรก่อนมันเข้าได้ปะเนี่ย
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
เข้าแล้วตายเหรอ
ใช่ใช่หน้า
เข้าแล้วตายพี่ไอ้
จริงป่ะ
จริงพี่ไอ้ลองดู
ตายนะ
หน่วยกล้าตาย
หน่วยกล้าตาย
อย่านะ
โอ้ย แม่งลักพาตัวกูแม่งลักพาตัวกู
แม่งดิฟมาเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ย กูมากับแก๊งกูมาแบบดิฟสัตว์ เฮ้ยนี่เดี๋ยวเราวิ่งไปเลยน้องเฮ้ยรถไปดูลู่ทางเลยเดี๋ยวพี่วิ่งไป
ได้จัดไปพี่
พี่ไม่เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยดิเนี่ยนั่งหอบอยู่เนี่ยเสียงแหบเลย
ไม่อยู่พี่ไม่อยู่ไม่อยู่
เฮ้ยเราต้องไปกันนกขึ้นรถเลย มาดิเย้เด้อ
อะไรอ่ะ
ไหวเปล่ามึงอะไรไหวเปล่ามึงดูมึงถามคนที่มีพวกเยอะขนาดนี้เลยวะ
ออกมาดิ
เฮ้ยกูตายกูตาย เฮ้ยมันโปมันโป
รายงานดิเราไม่พวกเยอะกว่ารายงานเลยโดนแบนแบบ real time ไปเลยเอาแบน real time ไปเลย
เฮ้ยออกงั้นเลยเหรอวะน้องมันจะดูไม่ดีนะ
แต่มันดูดีสับพวกเรา
เล่นเกมเพื่อความสนุกน้องอย่าให้เกมมันเล่นเรา
แต่เราโดนเล่นไงพี่
โอเคงั้นเล่นมันเลยเฮีย
เอาไป
5 minutes later.
รถแม่งโคตรวุ่นวายเลยว่ารถโคตรติดไอ้สัส
ฮะ
รถโคตรติดอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยนี่กูออกมาจากรถแล้วกูยังขึ้นว่ากูขับรถอยู่เลย
เมื่อกี้
รอ
นี่แหละที่ที่กูเข้าไปที่กูเคยมีเรื่องเลยที่นี่แหละสวัสดีครับมีคนอยู่ไหมเฮ้ยมีคนยืนถ่ายรูปปะเนี่ยเฮ้ยยืนถ่ายรูปพี่ดิน้องเฮ้ยใครอยากมาถ่ายรูปข้างๆมาเลยครับ
โรงเรียนอื่นมาโรงเรียนอื่นมาอยู่ด้านล่าง
เฮ้ยโรงเรียนอื่นมาไปลุยน้องถือมีดถือมีด
เอาแม่งเลย
ไปไหนอะนี่
เออไปนู่นแล้วขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ใครขับ
ขับใครขับ
อันนี้เขาไม่ได้เรียกมาน้องนี่เขาเรียกโฉบ มาพร้อมป่ะประชาชนน้องประชาชน
พร้อมครับพี่
ไปผิดเส้นไปผิดเส้น
เอาเว้ย
ผิดเลยน้องมันอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
เ
เจอกูหน่อยเป็นไงเวนอ่ะลุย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 
กูตาย
นี่สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
โปแล้วเจ็บโปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ
พี่ระวังโป
เฮ้ยมันเข้าธนาคารมันเข้าธนาคาร
ต้นธนาคารแม่งเลย
คุณไอตายปะคุณไอตายปะ
ไม่ตายครับน้องไป
ออกมาออกมา
โอเค
ออกมา
ไปช่วย
มาดิ
โอ้
อันนี้เลย
ไว้แม่งออกเกมไอ้แม่งด่าแม่งออกเกม
เฮ้ยไอเชี่ยอะไรอะ
ออกมาออกมาออกมา
โดน
เฮ้ยอย่าไปข้างหน้าขนาดนั้นนี่ออกมาหน่อยออกมาหน่อยอย่าไปข้างหน้าขนาดนั้นนี่อู้ ใช่ เฮ้ยเฮ้ยโลโคซิงโคซิงมันเอามันเอามันเอา
วิ่งไปเลย
เรือติดเรือติด
เฮ้ยลัน
มีเรือตรงไหน
ทำไมมัน
โอ้ยเกือบโดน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 
ง่าย
เกือบโดนเกือบโดนเกือบโดน
เอาแม่ ถึงแขนสั้นเลโก้แขนสั้น
เลโก้แขนสั้นโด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 น
เร็ว
โดนโดนตายกระจาก
รถแค
เราคืออีลาดเราคืออีลอดเราไม่กลัว
เฮ้ยถ้าตายแล้วต้องมาเติมนะโอเคป่ะ
เลี้ยงแถวก่อนไหม
10,000% เอ้ย
ตามตายนะตามตาย
นั่นไงนั่นไงเห็นไหมเออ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 
โอ้โอ้โอ้ตาย
เบคอน
ไม่นะ
เลยเอาเลยเบคอนเก็บ
มันจะมาเติมมันจะมาเติม
เฮ้ยเดี๋ยวผมกำลังเสริมไปหา
มาเลยน้อง เออ โอ้โห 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 เฮ้ยไอ้น้องนันดาอยู่ฝั่งนู้นไอ้น้องนันดาอยู่ฝั่งนู้นเออ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออตาย เออ โดนเล่นเลยน้อง เฮ้ยมีรถแรงมามีรถลงน้ำมีรถลงน้ำวิ่งมาเร็ววิ่งมาเร็ววิ่งมาเร็ว
ไป
นี่ตรงนี้มีคนประสบภัยไอ้พวกมันขับรถจะมาตีเราแต่มันขับรถตกน้ำ
ข้าไปเอามานานแล้ว
เฮ้ยหนีเหรอหนีเหรอตกน้ำกับกูเปล่ามาดิ
สถาบัน
ตกน้ำไปด้วยกันเนี่ยมา
แบบเดี๋ยวขอลงเลยหน่อยแบบ
สถาบันอะไรชอบหนี
เฮ้ยโอ้ถามอย่างนี้ก็ขึ้นเลย
ลุง
นี่
ลุง
เวลิกูทันวะ
ตายน้องเอ้ยข้างหน้ากระหนกกว่าน้องโซเวีย
จริงเหรอ
พี่
ใช่
เลิศมาแล้วเลิศมารับแล้ว
มาขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
ตั้งขนาดนั้น
โอ้โห
ขนาดนี้แล้ว
รถมารถ
กูไม่กล้าขึ้นเลย
กูขึ้น
รับตัวแบบดิจิตอลนี่รับตัวแบบ Mission Impossible โอ้ยน้องเสเวียนี่มันหูกระต่ายที่พี่กำลังแจกอยู่ใน map WKC OUTFIT DESIGN หรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะพี่ชาย
โอ้ยแล้วมันมีแจกกี่ชิ้นอ่ะ
ตอนนี้มีทั้งหมด20 ชิ้นนะครับ
โอ้ยมันมาน้องเสเวีย โอเคขายของต่อเอ้ยแล้ว20 ชิ้นเนี่ยน้องเสเวียคิดว่าราคาจะถึง1 ล้าน Robux หรือเปล่า
แน่นอนของ limited เนี่ย1 ล้านแน่นอน
เอ้ยแล้วตอนนี้เนี่ยยังสามารถรับได้อยู่หรือเปล่าจ๊ะ
ตอนนี้ยังรับอยู่ค่ะตอนนี้
สามารถไปเอาได้ที่ไหนจ๊ะ
ตอนนี้สามารถที่ WKC Office Design นะครับ
ยาฮู โอ้ยกระโดดรัวเลยถือมีดเราไปไล่ฆ่าต่อเลยน้องเสเวีย
ชื่อโรงเรียน
ช่างกลลาบู
ช่างกุลอินนี่กับช่างกุล
ชื่อช่างกลใหม่
เฮ้ยเจอคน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 
เฮ้ย
ลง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 
เฮ้ยคนละทีมคนละทีมคนละทีมเดี๋ยวจะตายจะตาย
นี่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 น้องเสเวียช่วยพี่หน่อยเออ
ได้
เออพี่ฟันโดนพี่ฟันโดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่โดนอีกทีพี่แตก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวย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 เฮ้ยมันมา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 น้องน้องมันมา มาดิ
มาแล้ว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 
อุ้ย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 พี่ไอแรง
ช่างกลลาบูบู
หนีหนีเหรอหนีเหรอหนีหนี
ช่างกลลาบูบู
เอามันเอ้ยเอ้ย runner เฮ้ยไอ้นี่นี่ runner
เฮ้ย
ช่างกลลาบูบูมานี่เลย
ไมเคิลแจ็คสัน
moonwalk แล้ว moonwalk ตามมัน
ให้หนีเป็นเกย์
โอ้โหคนวินวิยูโน่ What the K what the feel the whole
พี่ไอขับมา
วิ่งเก่งไปไหนนี่
เฮ้ยมันมาเอาพี่มันมาเอาพี่มันมาเอาพี่ มาดิน้อง
พี่ไอเราวิ่งถึงจะถึงกระหนกแล้วพี่
เฮ้ยมันมีคนมาล่อพี่อยู่มันมาคนเดียวมันมาคนเดียวมันมาคนเดียวแล้วมันจะล่อพี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พี่ไอตอนนี้ผมจะถึงกระหนกแล้ว
ถึงแล้วเนี่ย
ตอนนี้ผม
ถึงแล้ว
พี่โดนพี่โดน
มันวิ่ง
ลงเดี๋ยวพอไปถึงข้างหน้าเพื่อกระโดดแล้วฟันแล้วนะ
มาแล้วโอ้เวียซี่เวียซี่
ไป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 
วับ
ไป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 
โอ้ยซิ่งมาอย่างเท่
สวยสวย โอ้ยบาดเจ็บ
เดี๋ยวฉันมาช่วย
โอ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตาย
เออผมจะตาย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 
เฮ้ยมันขับรถไล่ฟันเลย โอ้ยโอ้โห
ไอ้นี่ไม่ชอบ runner ตลอด
นี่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 ตรงนี้ไหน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 เกาะกลุ่ม
เด็กบ้าน
มาเลยน้อง โดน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  เมื่อกี้เข้าคอเลยน้อง come on baby
ไปไหนกูตามขึ้นยนต์
มีคนมามีคนมากลับบ้านมาเสียอาวุธแป๊บนึง
โอ้ย เอ้ย
ไหนเยอะแยะ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
เออ
โอ้ยพี่นานาจะตายแล้วพี่นานาจะตาย
เออ โอ้ยไม่ตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ไม่ว่าเราจะตีต่อไปแล้วต่อไปเล่า เราก็ไม่มีประโยชน์อะไรเกิดขึ้นเลยเพราะว่าพอเงินเรามากขึ้นเราก็มาซื้ออาวุธอีกแล้ว เพื่อไปตีกันชีวิตไร้สาระมากความสนุกในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมใครชอบใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยตอนนี้เสียงผมไม่ไหวแล้วใครถูกใจนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยเด้อเจอกันใหม่ part หน้ารักทุกคนมากๆ see you โอ้โห น้องคิโนสุดโหดเจอกันครับทุกคนครับบ๊ายบาย